สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำตัวภาคแยกอีกตัวภาคอีกตัวนะคะเพราะว่าในตัวภาคแยกคราวนี้จะเป็นตัวที่ รู้สึกเหมือนกูจะทำยากที่สุดแล้วใช่ตัวภาคแยกตัวนี้จะเน้นฮาเป็นหลักนะไอตัวภาคแยกอันนี้ยังไม่ได้คิดชื่อเนื้อเรื่องนะครับ ก็มันจะอยู่คนละซีรีส์ของ Purple แล้วก็ซีรีส์ของ เมล่อน Playground เป็นไงไอ้เหี้ยกูมีกูมีสามซีรีส์แล้วเป็นไงไม่ธรรมดา แกนะแก ลอยลงถึงพื้นก่อนกรรมการเขาน่าจะประกาศ ไม่ต้องรอหรอก ไม่ต้องรออะไรสักนิด ขอให้ทุกคนต่อสู้อย่างสนุกกับคุณของตัวเอง แกเขาอุตส่าห์ให้มานะเนี่ย ก็คนมันอยากจะใช้เนี่ยมันจะเป็นยังไงเล่า ตัวแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่หุ่นไม่ใช่เหรอ อยากซัดกันนอกจอไหม เพราะฉันก็ไม่ได้มีแค่หุ่นอย่างเดียวหรอก ถ้าเกิดตัวฉันไปสู้เอง แค่ตัวเปล่าฉันก็สามารถชนะแกได้แล้ว <laughs> ฮ่าแกมันไอ้โง่ไอ้โง่ชัดเจนเลยไอ้โง่นี่ โอ้ยเชี่ย ไม่มีทางหรอกที่ฉันจะแพ้แก อ้าว ไม่หรอ ก็ต้องมีดิวะ ไม่มีก็ไม่ใช่ เอาไปกิน อ้าวไฟแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้ งั้นแกก็ โดนหมัดไปด้วยเลยละกันฮ่าเจ็บจุงเบย เอาไปแดกซะ เอานี่ด้วยฮ่าฮ่าเจ็บไหมไอ้โง่ แค่นี้ฉันจะด่าแกว่าไอ้โง่เลยละกัน ทีบดิ จะรอบ้าอะไร ให้อย่างเดียว จะรออะไรนักหนา แบบนี้มาสู้กันนอกจอเลยไหม ไม่ยังไง ก็นี่มันก็ดีอยู่แล้วต่อสู้แบบหุ่นนิ่งจะดีมากเพราะไหนๆกรรมการก็ไม่ได้บอกว่า สู้กันยังไง เอาไงเล่าสู้กันด้วยปัญญาหรืออะไร ฉันจะสู้ด้วยการต่อสู้แบบนี้แหละ พี วี พี ใช่ไหม ได้แบบนี้ก็ดีจะได้เอาดาบมา ดาบเหรอฮ่าดาบของฉันต้องแข็งแกร่งแน่นอน อ่ายังไงแกต้องแพ้ฉันอย่างแน่นอน อ่าร่างกายฉัน ถ้าเกิดใช้ดาบไม่ได้ก็ใช้ระเบิดดิ แล้วทำไมมันต้องมาโดนที่กูด้วย ไม่มีทางที่ฉันจะแพ้แกเพื่อเงินรางวัล ห้าสิบเหรียญน่ะ ฉันต้องการห้าสิบล้านเหรียญ ไม่มีทางหรอกพวกเราทั้งสองน่ะจะไม่ยอมกัน ก็ไม่ยอมเหมือนกันแหละไอ้โง่ จะใช้ระเบิดเลยก็ได้นะในตอนนี้น่ะ แบบนี้ก็ต้องใช้การ teleport แบบขั้นสุดยอดแล้ว จะเจอกันตัวต่อตัวไหม เพราะถ้าเกิดร่างแบบนี้นะฉันไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ อวตารแกหน้ากากจริงๆไม่มีทางเว้ย ถึงจะมีแต่เนื้อและก็กระดูกเล็กๆน้อยๆก็ตาม อาอย่าอย่านะ ไปไกลๆ นายที่ก็มาต่อสู้กันดีๆดิเอาหุ่นของแกมาไม่มีทางหรอก แกก็โดน ถีบไปซะ อาวุธที่ขาหุ่นน่ะมันดีมาก ไม่มีทางที่ฉันจะแพ้ให้แกหรอก ฉันก็จะไม่แพ้แกเหมือนกันแหละไอ้โง่ แต่ทำอะไรอีกอะ กับส่วนร่างกายของแกจะมีจุดบอด อ้า แค่ฉันยังไม่ได้ใช้น่ะ จุดบอดของแกน่ะจะมีตรงหน้าอก เพราะหุ่นแต่ละคนจะเหมือนกันทั้งหมดไงไอ้โง่ แม้แต่จุดบอดก็ด้วย ที่มันสามารถยกได้แค่จุดแค่ไม่กี่จุดเท่านั้น บ้าด่ะแบบนี้มันมีด้วยกันเหรอ หยุดนะ ออกไป ไฟแค่นี้นะมันจะไปทำอะไรได้ ออกไปซะ ออกก็ออกวะ ไปมือเดี๋ยวนี้ เอ้ย ไม่มีทางที่ฉันจะยอมให้เด็กโง่ๆอะไรขนาดนี้หรอก อ้าว ไม่มีทาง อ้า ร่างกายเริ่มไม่สมประกอบแล้ว ร่างหุ่นจะจะตายแล้วเหรอ อ้าร่างกายของหุ่น ระเบิดวันนี้ฉันสวยซะเหลือเกิน <sighs> เป็นไงชนะได้อะ ผู้เล่นหมายเลขห้าสี่ห้าชนะ ผู้เล่นหมายเลขห้าสี่หกแพ้ ปะโถเอ้ยแพ้คนธรรมดาขนาดนี้เนี่ยนะ ต่อไปเป็น หมายเลข ห้าสี่สาม ฮ่าฮ่าต้องชนะแกให้ได้ ฉันจะต้องเป็นผู้ชนะเท่านั้น ไม่ฉันเหยียบสักทีได้ก่อนที่แกจะตายอ่ะ อยากจะตายด้วยแบบไหนฮ่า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  ห้าสี่สามเป็นคนที่เก่งเก่งใช่ไหม อวตารแค่นี้น่ะจัดการฉันไม่ค่อยได้หรอก เพราะฉันมีพลังกับอวตารตัวนี้ บ้าน่ะ ฉันจะอ้า หมายเลขห้าสี่ ห้าสี่ห้าสี่ห้าเป็นผู้ชนะ หมายเลขห้าสี่สามเป็นผู้แพ้ ตกรอบ ต่อไปเป็นหมายเลขห้าสี่แปด ฮ่าฮ่าอย่างไรแกก็ไม่สามารถชนะข้าได้ข้าเป็นอวตารป่าแกมันไอ้กระจอก นั่น อะไรกัน แกเป็นใคร แค่แค่คนอยากได้แค่เงินรางวัลน่ะ ไอ้บ้า แกจะต้องตาย แกจะต้องตายเท่านั้น ตายสถานเดียวฮ่า ไอ้โง่แกจะต้องตายฮ่าฮ่า แกจงต้องตายงั้นขอใช้อวตารปลาตัวนั้นด้วยแล้วกันเป็นอีกตัวเลยละ มันมีด้วยเหรออีกตัวก็ฉันสร้างไว้น่ะ โอ้ my god อะไรวะนั่นน่ะ ก็ฉันไง ฮ่าฮ่า ฮ่าแกจะยอมไหม แค่ตัวยาวที่ว่าเก๋าเหรอ ฮ่าแกน่าจะยังไม่รู้ ว่าฉันเป็นงูนะ อ่า อ่า ฉันใช้หางเป็นอะไรเป็นหมด อวตารตัวนี้โคตรจะใช้ง่ายเลยแต่ฉันก็ยังไม่ใช้แบบสมบูรณ์ แกจะดูถูกข้าเกินไปแล้ว งั้นขอกินเลยแล้วกัน ขอยอมแพ้ ข้ายอมแพ้ไปได้โง่ แกควรยอมแพ้ตั้งแต่ศึกแรกแล้วตั้งแต่ที่เจอฉันอ่า หมายเลขห้าสิบแปดแพ้ ฮ่า ตายไปใจโง่ เอาตามแกก็ช่างกระจอก หยุดการต่อสู้ได้ได้เวลาพัก ไอหมายเลขนั้นโคตรโหดเลย อย่าบอกนะไอหมายเลข ห้าสี่ห้า ใช่เป็นเลขที่ไม่ธรรมดาเลย ไม่แต่สามารถจัดการลูกทีมของฉันได้เลยเหรอ ใช่ ไอ้โง่ใจจะยอมแพ้มันทำไม เออ ผมมีสาเหตุครับก็คือ ไม่ต้องมาพูด แกจะยอมแพ้มันทำไมยังไม่รู้สึกเลย ผมจะอยู่ฝ่ายมัน ถึงผมจะแพ้ก็จริง แต่ผมยังไม่ได้ตกรอบเพราะว่ามันก็หน่อย แกออกจากแก๊งไปเลย ได้ ได้เลยเพราะว่าผมมีเขาอยู่แล้ว เขาเป็นคนที่น่าจะช่วยผมได้มากที่สุด เดินออกไปซะ และคุณจะเสียใจในการต่อต้านเขา คุณน่าจะยังไม่รู้ แกเป็นมือขวาที่ดีมาก ว้าว จะเข้าแก๊งฉันไหม ไม่ ฉันจะออกจากเวทีนี้บ้าๆนี้สักที เยสเดินออกไปตรงๆเลยว่าไม่กลัวเลย ฉันรู้นะว่านายเป็นใคร หมายเลขห้าสี่เก้า รู้ด้วยเหรอ ใช่ฉันรู้ ฉันน่าจะเจอกันนานแล้วนะ ขอแนะนำตัวเป็นทางการนะ ฉันหมายเลขห้าสี่เก้าเอ้ยหมายเลขห้าสี่หนึ่ง ส่วนฉันหมายเลข ห้าสี่สอง ฉันหมายเลข ห้าสี่ แปด ส่วนฉันหมายเลข สุส่วนฉันหมายเลขห้าสี่ศูนย์ ฉันหมายเลขห้าสี่ ห้าห้าแปด ฉันหมายเลขห้าห้าเก้า ฉันหมายเลขห้าห้าหก ฉันหมายเลขห้าสี่เก้า เราน่าจะได้เจอกันอย่างแน่นอน พี่ พี่คิดว่ามั่นใจแล้วแหละอย่าไปช่วยพวกเขาอ่ะ ฉันมั่นใจ เราจะได้เจอศึกต่อไปแน่ หมายเลข ห้า แปดเก้าเจอกับหมายเลข ห้าแปดหก ประลองกันได้ ไม่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าจะได้ประลองกันตอนนี้ ฉันรู้จุดอ่อนของแกเลยนะ ใครจะยอมเหรอให้แกจับแบบนั้นง่ายๆ โดนโดนเหมือนกันนี่นะ แต่ดีนะที่ร่างกายเราสามารถขาดได้ อ้า ยังไม่โดน ไรเดอร์คิก ทำไมเรายังไม่โดนจุดสำคัญของมันสักที จะบ้าเหรอ ขอโจมตีคืนบ้างล่ะ ดีนะที่แยกส่วนได้ เราว่าชาตินี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เกือบไม่รอด ที่ไม่ได้ใช้ ฉันสามารถคืนร่างได้นะ ขี้โกงกันนี่หว่า แกก็ไล่จุดอ่อนเลยดิวะ ถ้าเกิดตกลงไม่ได้ ฉัน แกแน่นอน ฉันขอแนะนำให้แกแพ้นะ ผมจะยอมหรอก มาเจอกับไอ้หมายเลขแปดนั่นน่ะ ใครจะยอมมันได้เรา จะต้องพยายาม แกไม่ยอมใช่ไหม งั้นก็โดนระเบิดปะ วันนี้น่าจะระเบิดสวยนะ หมายเลขห้าห้าเก้าตกรอบ ไปเจอกับไอ้หมอนั่นแล้วสิ แต่ฉันจะต้องเปลี่ยนอวตารด้วย ขอตลบแป๊บแล้วกัน เออ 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 หมายเลขห้าสี่สามเป็นผู้ชนะ หมายเลขห้า ห้าสี่ห้า กับหมายเลขห้าสี่เก้า เริ่มกันได้ ไม่ใช่ดิ หมายเลขห้าสี่สามเริ่มได้ ลูกสาม โอ้มันน่าเดินจริงๆ ขอเดินหน่อยแล้วกันนะ โอ้เจ็บจัง เจ็บเลยอะไรเนี่ยมันไม่เหมาะกับการเป็นกับดักเลยนะ กับดักนี่กระจอกจริงๆนายน่าจะวางไว้นะให้ดีๆด้วยล่ะ เพราะกับดักพวกนี้มันสามารถ ได้ง่ายกับฉัน แต่ข้อดีของมันที่แกเอามาวาง มันไม่ใช่เพราะอะไร อะไรกัน ตายซะ หยุดเดี๋ยวนี้ อย่าลืมฉันมีถ้าเกิดฉันยิ่งได้ รับบาดเจ็บแบบนี้มากเท่าไร ฉันก็ยิ่งโหดนะ แกพูดบ้าอะไรกัน อะไรกัน ไม่มีทาง ขามันถูกลบไปได้ไง ร่างกายเราขาดตั้งแต่เมื่อไหร่ บ้าน่ะ ตรวจเช็คหัวใจก่อนแล้วกัน ออกไปให้ได้ก่อนสิคะ ออกไปไม่ได้ ตรวจเช็คหัวใจ ตัวฉันอยู่ไหนเนี่ย งั้นฉันขอโยนทิ้งไว้ตรงนั้นก่อน ไม่มีทางที่ฉันจะแพ้แกได้ อะไรกันเนี่ย เป็นหยุดได้ไง แต่ก็ยังมีขา จะ อะไรอีกเนี่ย โอ้ร่างกายฉันอย่างชอบแบบนี้เลย แต่ข้อเสียข้อเดียวสำหรับนายเนี่ย มันมีปัญหาแบบนี้ แม่ แต่เสียดายนะ ที่ฉันต้องออกบางส่วนออกของกับดักนะ อืมตายออก <sighs> ยังมีขา แต่ขานั่นก็ไม่สามารถโจมตีฉันได้นี่นะ เห็นไหม แค่นี้ฉันก็สามารถทำลายแกได้แล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแกจะได้โง่ขนาดนี้ อวตารของแกน่ะที่ทำลายใช่ไหม ระเบิดหมด เออระเบิดสวยแก้วนี้ เออ หมายเลข ห้าสี่สาม ตกรอบ หมายเลขห้าสี่ห้า ชนะ ไม่เคยอยากจะรู้เลยว่าที่นี่ใหญ่ได้ขนาดนี้ ขอไม่สู้ต่อแป๊บนึงนะเบบี้กอน ได้ครับ ขอสำรวจที่นี่สักแป๊บละกัน โอ้จำได้นะเนี่ยว่าตรงนี้น่าจะมีแอ่งน้ำนั่นไง เย็นเป็นบ้าเลย ว้าว เอาสะพานมาด้วยดีกว่า สร้างไว้สนุกสนุก เคลื่อนทัพ ระเบิดให้หมด พลังของเขาช่างโหดซะเหลือเกิน อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับเมล่อน Playground ไม่ใช่ภาคเมล่อน Playground ดิ เมล่อน Playground PVP จบแล้ว บาย